สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำการใช้งานของ RTS Lazada ใน BigSeller ค่ะ RTS คือ Ready to Ship หรือเรียกว่าพร้อมจัดส่ง หากผู้ขายเตรียมพัสดุเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถดำเนินการคำสั่งซื้อในสถานะ Ready to Ship เพื่อให้ทางขนส่งเข้ามารับพัสดุนำไปที่สาขาของขนส่งเองภายในเวลาที่กำหนด ทั้งนี้ใน BigSeller จะมี สาม ประเภทให้ตั้งค่าที่สถานะจะย้ายไปที่ Ready to Ship ได้ค่ะ ไปที่การตั้งค่า การตั้งค่าคำสั่งซื้อ การตั้งค่าอื่น ๆ ตั้งค่า Lazada RTS ประเภทที่ หนึ่ง ค่ะ เมื่อยืนยันย้ายคำสั่งซื้อไปที่พร้อมจัดส่งนะคะ ประเภทที่ สอง ย้ายคำสั่งซื้อไปที่ Ready to Ship เมื่อใบปะหน้าถูกทำเครื่องหมายว่าพิมพ์แล้ว หมายเหตุหากพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุแล้ว แต่ไม่ได้ทำเครื่องหมายว่าพิมพ์แล้ว ในรายการกำลังดำเนินการคำสั่งซื้อจะถูกย้ายไปที่ Ready to Ship เมื่อจัดส่งนะคะ ประเภทที่ สาม ค่ะ เมื่อจัดส่งย้ายคำสั่งซื้อไปที่พร้อมจัดส่ง หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้ เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้เลยนะคะ